ไม่
บ่ทันไหม
พูดตัวไหม
ห่วย
อื
เดี๋ยวบ่ได้
ม
นี่
สุดยอด
อืม
อืม เอาที่กดลบไป อันแตกอันแตก
ถึงวันแล้วนะครับ ถึงวันที่รอคอยแล้วสิ้นปี
สิ้นปีเหมือนสิ้นใจ หมูบอกเป็นหยังคือสิ้นใจ
เป็นยัง
ค่าใช้จ่ายหลาย
พูดจากสัมบบุ
เด็กน้อยก็มีค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายหลาย
ใจยังไงรู้
กูก็เอาได้ดี
เขาเซเว่นบ่
ปีนได้มัน
ภาษี
ปีนได้มัน
ปีนี้ต้องเสียภาษี
อืมอันนี้งามเลยวะ เออ งามคนเฮ็ดละ
อืม
เออใครถูกแบบคือใครถอด
ข้าวจี่ใหม่
อันบ่
อันนี้พี่โชค
ก็ได้อยู่แต่ว่าเสียงอะนะน่ะนะ
ๆอืมเสียง
เสียงรบกวนดิ
เปิดเพลงกบเจ้าของอีกเด้
กบบ่อยู่ กบบ่อยู่ เสียงทะลุ
ยังไงเสียงแล้วเป็ด มันไปแล้วสองตัวเสียงนะ
อุ้ยใหม่ด้วย เอาไม่ผลิตนั่นเลย เอาพอเขามีไรสวนนั่นบอกค่ะ
หมี ใส่สด
มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับ กลับมาพบกันกับเช้าวันอังคารที่ 30 ธันวาคม อีกวันเดียวก็จะสิ้น ปี 68 วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งสำหรับ คอหมอลำ แฟน สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ของราชินีน้อย หมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ของอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ในปี 69 ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราได้ชมมา1 ปีเต็มๆ ของหมอลำเบอร์หนึ่ง มีแต่ความสุข ความทุกข์ไม่ค่อยมี ถ้าเราเห็นราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแบบนี้เราก็มีความสุข กลับมาจาก วัดหัวสะพานอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์บ้านสายล่าเองเมื่อคืนก็ไม่ได้ไปนะครับ ที่บ้านก็มีงานประจำปีอยู่ที่วัดในชุมชน เมื่อคืนระเบียบวาทศิลป์ ก็ถือว่า แน่นแน่นขนาด บัตรราคา100คะแนนอยู่ที่ลำปลายมาศสาวน้อยเพชรบ้านแพงวัดหัวสะพานก็140อะยะคือเก่าสายล่าไม่ได้ไปเลยเพิ่งกลับมานะครับ เป็นคณะกรรมการการจัดงานก็เพิ่งมาถึงบ้านช่วง6 โมงเช้าเต้ยลายังไม่ทันเสร็จก็กลับมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดของลูกสาวของพวกเราเป็นไงครับได้ยินแล้วเราไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำนี้จากปากของอุ๋งอิ๋ง สิ้นเดือนสิ้นปีเหมือนสิ้นใจ แม่บีก็ถามทำไมล่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะนี่แหละครับเด็กอายุขนาดนี้ เราแทบจะไม่ได้ยินจากปากของ เด็กในเจนนี้ในวัยนี้เนี่ยครับแต่อุ๋งอิ๋งความคิดจะเป็นอะไรที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลา สิ้นปีเหมือนสิ้นใจ เพราะ ค่าใช้จ่ายเยอะ <laughs> นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความสนุกความม่วนความซื่นไปที่ไหนเราก็จะเห็นมันเป็นอะไรทุกทิศทุกที่ทุกทิศทุกทางเมื่อคืนแสดงเสร็จก็ ตีรถกลับมาที่บ้านเลยมาถึงกลุ่มพ่อฮักแม่ฮักหลายๆสถานที่ที่มารวมตัวกันอยู่ที่อาณาจักรของอิงก็แคมปิ้งเมื่อคืนมาจี่ข้าวจี่ให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้กินกันทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับความสุขมันมีอยู่ทุกวันถ้าเรา ชมหมอลำสาวน้อยบ้านแพง เป็นอะไรที่ สายล่าก็ไม่มีก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเทียบความสุขที่เราได้รับ ภาพบรรยากาศเมื่อคืนช่วงการแสดงเป็นสีสันก็สุดยอดแฟนคลับ FC ก็เอาดอกหญ้า มาให้ อุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีนี่แหละครับความสุขแล้วน้องก็ไม่เคยที่จะ เลือก ไม่เคยเลือกฐานแฟนคลับ แฟนคลับ FC เอาอะไรมาให้น้องรับไว้หมด ได้ช่อดอกหญ้าคอมมิวนิสต์เมื่อคืนก็รับเอาไว้ แล้วก็ entertain ให้กับพ่อพ่อแม่บนเวที ถือว่าหนาวนะครับเมื่อคืนนี้บ้านแต่ได้ยังหนาวเลย เป็นอะไรที่หนาวมา2 วันแล้วตอนแรกนึกว่าจะปกติแต่พอมา29 30 28 29 30รู้สึกว่า เย็นแล้วก็ลมหมอกหนาตึบเลยเมื่อเช้านี้สายล่ากลับมาจากวัดโอ้โหหนาว นั่งชมหมอลำก็ต้องเอาเตาด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ก่อกองไฟนะครับไม่ให้ก่อกองไฟทาง ราชการห้ามมาไม่ให้จุดไฟแต่เรามีเตาเล็กๆก็ก่อไฟผิงชมหมอลำด้วยอันนี้เป็นเคล็ดเป็น เคล็ดลับใหม่นะครับไม่ให้ก่อไฟเราเอาถ่านเอาเพราะว่าควันมันน้อยแล้วมันก็จะอุ่นเวลาเรานั่งกันหลายๆคนมันอุ่นดีลองทำดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้แล้วนะครับวันที่ทุกคนรอคอยวันนี้ ภาพยนตร์ปะทะกับหมอลำดัง ภาพยนตร์วันนี้พ่อเอกจัดให้ชมน่าจะเป็นสองเรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้แต่อีกเรื่องหนึ่งของแท้แน่นอนแน่นอน คายอ้อเราได้ชมกันแน่แฟนคลับ FC สำหรับแฟนคลับ FC ท่านไหนที่ไปอยู่ที่อาณาจักรของอิงแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับเพราะว่าไปถึงบ้านลูกสาวแล้ววันนี้ก็ยังต้องเตรียมตัวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความม่วนความซื่นวันนี้สนามไม่เละแล้วก็เขาเรียกว่าสนามปรับปรุงใหม่เราไปดูสถานที่เรียกว่าสุดยอดแน่นอนกำนันเอกจัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นงานบุญมหากุศลนะครับผ้าป่าหลายๆสายของทางอิงก็อีกสายแฟนคลับ FC แล้วก็พี่น้องประชาชน ร่วมด้วยช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างบุญใหญ่นะครับสร้างพระใหญ่ประจำอยู่ที่หน้าวัดบ้านหนองคูทุกสิ่งทุกอย่างเรามีดวงใจที่มีแต่สิ่งดีๆเรามีแต่การทำบุญได้รับบุญได้รับความสุขก็นี่แหละครับติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมคำพูดของซุปตา หรือลูกสาวแห่งชาติของพวกเราพูดเกี่ยวกับสิ้นปีเหมือนสิ้นใจแม่บีถามว่าเพราะอะไรค่าใช้จ่ายสูงครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับขออภัยนะครับไฟบุ๊บบับบุ๊บบับเหมือนแสงมันสะท้อน